สวัสดีค่ะครูแตง
สวัสดีค่ะครูบี
สวัสดี
สวัสดีค่ะผู้ปกครอง และสวัสดีค่ะเด็ก
ๆ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยอะไรคะครูแตง
ๆ หน่วยเมืองไทยค่ะ
วันนี้คุณครูจะพาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงอะไรคะครูแตง
เพลงรักเมืองไทยรักในหลวงค่ะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลย
บ้างคะเด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย และกิจกรรมท้ายคลิปวิดีโอของเราวันนี้ก็คือ
จะให้เด็กๆเคลื่อนไหวประกอบเพลงรักเมืองไทย รักในหลวง แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายวิดีโอ ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ
สำหรับคุณครูทั้งสอง ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย